ทุกท่านนะคะ เหมือนคนอื่นมาอยู่ด้วยกัน ถ้าคุณแต่งงานกันใหญ่โตมีหลาย ๆ คนมาถามอาจารย์บอกว่า ผมจัดพิธีแต่งงานทั้งญาติผู้หญิงและญาติผู้ชายและสังคมใหญ่โตมากเลย เพียงพอไหมมันไม่เพียงพอ อาจารย์ไม่ได้เน้นเรื่องพิธีรีตรองค่ะ อาจารย์เน้นเรื่องความถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตาม ถ้าคุณแต่งงานใหญ่โตคุณเสียเงินค่าแต่งงานไปประชาชนรับรู้ไม่ว่าจะเป็นสังคมรับรู้แค่ไหนอย่างไร ถ้าคุณอยู่ด้วยกันไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็เหมือนคนอื่นมาอยู่ด้วยกัน คำว่าเหมือนคนอื่นมาอยู่ด้วยกัน คนอื่นในแง่กฎหมายค่ะ เพราะไม่มีความผูกพันกันในแง่กฎหมายเลย ถึงแม้คุณจะบอกว่าอยู่บ้านเดียวกันใช้ชีวิตแบบครอบครัวแต่งงานแล้วก็เข้าบ้านน่ะ ผู้ชายก็มาอยู่บ้านผู้หญิง หรือว่าผู้หญิงไปอยู่บ้านผู้ชายก็เป็นครอบครัวเนี่ยอาจารย์ จะเหมือนคนอื่นมาได้ยังไง ก็กินข้าวด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกัน มีภารกิจทางด้าน Family ด้วยกันแบบนี้ อาจารย์บอกว่าเป็นคนอื่นในแง่ของกฎหมายค่ะ ในแง่